แค่มันยกของมาแค่ดูจะไหวอ่ะ
สวัส สวัส สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาอยู่ในรายการเกมซิตี้อยู่กับผมโตแล้ววันนี้กลับมาเล่นเกม PayDay 2ครับ กับเพื่อน กับเพื่อนกูครับ
ครับสวัสดีครับ กูแค่นี้แหละเฮีย
ชื่อเขาชื่อพริกหมู เล่นเลย
เฮ้ยเฮียกดผิด
เอาเล่นเลยครับ
เอ้า เอาเหรอ ไม่พอกูวะ
เอาเลยกัน เอาเลยครับ ยิงแม่งเลยครับ ปั๊ม เสร็จ
แล้วอันหาถามมันนะโต
ไม่ต้องสนใจทำลายแค่แป๊บเดียวเอง ปั๊ม เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย เฮียยามแม่งโหด
กูต้องก่ออะไรมาเนี่ย
เอาเกาะหนักมาเลย
ทำไมมึงยิงทะลุเอาเชี่ย ทำไมยามมึงยิงโง่จังวะ
ปั๊ม เออกูบอกว่ายามแม่งโหด ชิบหาย
ที่เริ่มเติมกูเหลือแกเอาคิวมา
เจอมาเจอ
เอาที่โตไปไหนวะ มึงขึ้นไปไงเนี่ย
เออ โอ้โห reload แป๊บ
กูลงไป
ด่านนี่คือเขาให้มาทำลายของให้ได้ภายในราคา50,000อ่ะแล้วก็ได้กลับบ้านครับง่ายๆ
เลือดมันเหลือสอง
เรา
เลือดมันเหลือแค่นี้
เราเป็นสายง่ายๆครับ
อันนี้วะ
ไม่ต้องเอาให้เหรอ
เอาเลยไง
thank you อันนี้ครับ Steam เพื่อนผม add เลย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  add มาเลย ใจดีใจดี
ตอนนี้กูดังแล้วมันก่อนเนี่ย
แล้ว ทำร้าย ไอ้เฮียนี่ไม่เกี่ยวกูทำร้ายเล่น
ถ้ามึงไม่เก็บมันเหลือร้านเพชรก็มีนะเฮีย
โอเคทำลายครบแล้วที่เหลือก็รอมารับ
เฮ้ยกูตายใครยิงวะ
ไอ้เหี้ย
มึงเราเขามีสว่างมาเลยเฮีย
ชิบหายชิบหายครับชิบหาย เนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บตัวอยู่แต่ในนี้พอ ปั๊ม
เจอโตโตโตแทงมาโต
แทงเหรอ ไหนวะเดี๋
เปลี่ยนปืนแป๊บ
ยววาง
มา
เดี๋ยวตั้มเดี๋ยวตั้มเลย
อ้าวเฮียมันตายเร็วจังวะสัตว์อ้าวเฮียมันอยู่นี่สัตว์
ตั้ม เอ้ยพ่อใครหรือใครชื่อตั้มก็ขอโทษด้วยนะมันคือศัพท์ประจำกายของพวกเรา
ไม่ใช่ คนละเครียดกันจริง โตระวังแทงโตระวังแทง
โอเคไม่ต้องกลัว ปั๊ม
มึงก็ตั้มอย่างเดียวเลยเฮีย
ปั๊ม
โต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 เดี๋ยวมึงก็ตายห่าหรอก
มัวแต่ปั๊ม เว้ยเฮ้ย ปั๊ม ไม่ต้องกลัวครับไอ้คำพูดที่ผม เอามาจากนักแคสเกมคนหนึ่งด้วยกันง่ายๆ
ตอนนี้เรากำลังได้เก็บเงินนะพ่อจนเหลือเกิน เฮียมึงลากเหลือครึ่งหลอดเลยไหม
โอ้ยหอมาช้าจริงๆ
แล้วอะไรอยู่ข้างล่างเราโตถังน้ำมันอ่ะ
อันนั้นเอาไว้ จุดไฟเผาให้มันเกิดความเสียหายแต่ก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรหรอกมั้งนะ ระยะไป
โอ้ยใครยิงกูวะหมดหลอดเลย
sniper ชัวร์ เมื่อไหร่หอจะมารับวะ
ลองยิงแบบ กูว่าเรารู้ว่ามันเขาอยู่ดีกว่าใช่ คุ้มกว่าเยอะ
มาเรามาเก็บตัวในนี้ดีกว่า
อุ้ยเหี้ย อุ้ยหมดหลอดเลยสัสเลย
หิวเลยหิวเลย
แทงอะนะ ว่าโตตายกลัวแล้วไง
แป๊บนึงมันต้องมาเพิ่งมาเพิ่งมา จบเอ้าชิบหาย นัด
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนอยู่
หนึ่งนัด หนึ่งนัดได้นกสองตัว เอา
เพื่อนไปด้วยไอ้เหี้ย
รวมเพื่อนไปด้วย หนึ่งนัดได้สองตัวเลยรวมเพื่อนกูด้วยคนหนึ่ง
หมด
เออชิบหาย
ใช่ไง
นั่นไงกูคิดว่าเพื่อนถ้าเราตาย ฝากเอาเงินกลับบ้านด้วยคนแบ่งกันด้วย
มึงไม่น่าเข้าฝุ่นมันเลยโตกว่ามึงโดนฮิวคุ้มกว่าเยอะเลย
ก็กูไม่รู้ มันก็ยิงเลยกันนักหนาวไอ้เหี้ย มาดูกัน ว่าไอ้นี่กับฮออันไหนจะมาก่อนกูคิดว่าไอ้นี่เสร็จก่อน
กลัวแต่แทงยังมาก่อน
โอ้โหดิวต้องนานไม่ได้เลย คอปเตอร์จะมาวะ คอปเตอร์มาแล้ว ปะกระเป๋าคนละใบเลยพิก
ไปเลยปะ อยู่กระเป๋า นี่มัน
กระดาษนี้ง่ายๆอุ้ยชิบหายกูฆ่าคน
ชิบหายโต เรามาแค่สามสองคนกระเป๋านี้เลย
เอามา
ชิบหายเอากระเป๋าไป
เอาไปไม่ครบว่ะ
เดี๋ยวเขาจะมาเขาจะมาไปก่อนเลย
ได้เอ้ย ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้
เพื่อนหน้ากูเต็มเลยนี่
คอปเตอร์มาช้าชิบอ้าว
ชิบหายแล้ว ตัวประกันเนี่ยร้านเหล้ามีโต๊ะไหนอ่ะมันตัวประกัน ไปได้พอได้โต๊ะหาเหล้าตัวหวานอยู่ ข้างหลังเนี่ย
อ๋อนี่ไง เออดีที่เก็บตัวประกันไว้
กูเก็บไว้เนี่ย ถ้ารู้มีห้อยมาทางนี้
เห็นไหมเชื่อกูยังเก็บตัวประกันไว้
ทำเงินก็เลยไหมมอบดิครับมอบดิ มอบ มึงไปไหน
มันจับไม่ได้เว้ยมันจับ เทียบทนไม่ไหวว่ะ ยิงแม่งนี่เลย พอแม่งมาช้าว่ะ เอามาแล้วไปกลับบ้านเย่ ไปเร็วไปเร็ว
เป็นปืนแทงบ๊อบ
ชิบหายเอ้ย
มาเยอะขึ้นไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้าตัวอะไรวะ ชาร์เจอร์ตัวแล้ว
เอ้าใครจอยเข้ามาขอโทษด้วยนะ
กูมาจอย ตอนที่กูจะได้ตังค์นะฮะ
เออแม่งได้ตังค์ฟรีที่ ไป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 กลับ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 แล้วกลับ ไปกลับครับ ใครจอยเข้ามาก็ขออภัยด้วยเลยคือการใครก็ไม่รู้จัก ไปครับกลับบ้านกันครับ
ข้างหลังตัวนึงโต
เอาชิบหายกูจะตายเฮ้ยมาเร็วมาเร็ว กลับบ้านครับ กลับครับ ไม่กลับกูคลิกครับ ใครไม่กลับใครมาเล่นกับผมแล้วไม่กลับผมก็จะเคลียร์ไงครับ
มึงไม่ใช่คนไทยใช่ป่ะโตมึงใจเย็นสิ
เชี่ยเออกู
ยี่แทงก็อยู่อ่ะ
เอาเครื่องสุดท้าย ชิบหาย
จะผ่านอยู่แล้ว
พลิกพลิกพลิกผ่านนะพลิกพลิกวิ่งเลยพลิกมันต้องสนแล้วกระเป๋าอะพลิก วิ่งเลยพลิก
วิ่งสามคนเลยวิ่งทันไหมเนี่ยโต
วิ่ง เอาไม่
ไม่ทันหรอสาม มันสามคนน่ะวิ่งไม่ทัน
ทันเทียกูเดี๋ยวบอดช่วยเสร็จแล้ววิ่งเลย เอาใครจอยเข้ามาขออภัยด้วย
ก็ตั้งมาไม่ได้สิเนี่ย
เอา เกิดมายิง พลิกพลิก เร็วพลิกพลิกไปไหนพลิกอยู่นู่นอยู่นู่น
ใช่วะ
นั่นน่ะอยู่ตรงกลางนั่นน่ะไม่ได้ไม่ใช่ไปข้างล่างอยู่ข้างบน
อ้าวไม่บอกกูว่า
เอาชิบหายแล้วไง
เลยทำไมหน่อยนี่ให้มึง
โอ้โหเอาโอ้
โอ้ย
โอ้เอานี่เข้า
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเร็ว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  เร็ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้
นั่นจบแล้ว จบแล้ว
คลิปกูสัตว์จะไม่นานแม่งได้นานสักทีแม่งได้นาน
เฮ้ยมันช่วยดิเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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  ช่วยกูทีเฮ้ย
ไอ้เหี้ยขยะออกไปไกลๆ
กูช่วยมึงแล้วครับกูวิ่งก็แล้ว
ขยะออกไปพลิกเข้าเลยพลิกเข้าไปเลย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเร็วเร็วไอ้
เย่ชนะแล้วจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนบ๊ายบาย
โอ้ย